ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับคุณนิพันธ์สวนดอกไม้ค่ะคนต้นแบบด้านบัญชีครัวเรือนนะคะและก็เป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่3ตำบลศรีบัวทองด้วยพร้อมภรรยานั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาคุยกันเรื่องของบัญชีครัวเรือนที่ผู้ใหญ่ได้เข้าร่วมในโครงการนี้นะคะอะไรทำให้สนใจที่จะทำบัญชีครัวเรือนคะ
ก็สืบเนื่องจากแต่เดิมมาเนี่ยในเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่ใจ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามาระยะหนึ่งเนี่ยเรามีการลงทุนแล้วก็มีการพูดกันหลายอย่างว่า ต้นทุนสูงต้นทุนการผลิตสูง
ค่ะ ค่ะ
เราไม่มีหลักฐานที่จะมายืนยันได้ว่าในต้นทุนการผลิตสูงต่ำเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเราได้แต่ประมาณการกันไว้
อืม
ก็เลย เป็นประกายให้มาทำบัญชีครัวเรือนเพื่อจดรายรับรายจ่ายรายได้รายจ่ายที่บางอย่างที่เราต้องจ่ายไปก็ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแนวคิด ที่จะเริ่มให้ทำบัญชีครัวเรือนมา
คือข้อดีคือทำแล้วเห็น
ทำแล้วเห็นมีหลักฐานยืนยันได้
ตัวเลขชัดเจนขึ้นนะคะแล้วมันทำให้เราลดละเลิกอะไรได้บ้างไหมคะ
ใช่ ส่วนหนึ่งก็เป็นรายจ่ายที่ เราไม่พึงประสงค์กันเช่นขนมกรุบกรอบอะไรพวกนี้ซึ่งไม่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายเป็นรายจ่ายฟุ่มเฟือย
อืม ฟุ่มเฟือย ค่ะ
ในเรื่องของอบายมุขหวย นะครับ
อืม
ก็เป็น
อันนี้สำคัญค่ะ
รายจ่ายหนึ่งนะที่มีอยู่ในบัญชีครัวเรือน
ค่ะตรงนี้เราเลิกเลยไหมพอเรารู้ว่ามันเป็นของที่ไม่จำเป็น
ก็ไม่ถึงกับเลิกนะครับแต่ว่า ลดน้อยลงไปเยอะ
ลดน้อยลงไปนะคะ
นะลดน้อยลงไปเยอะ
ค่ะแล้วเทคนิคที่พี่ใช้ทำส่วนตัวมีไหมคะของบัญชีครัวเรือนนี้ที่ให้ประสบความสำเร็จ
ก็ในครัวเรือนเราจะมานั่งคุยกัน
ค่ะ
ก็ให้แม่บ้านเป็นคนจดทุกรายการเพราะว่า
แม่ทัพใหญ่
จะรู้รายรับรายจ่ายของในบ้านนี้ดีนะครับว่า
อืมค่ะ
จ่ายอะไรไปแล้วก็อันอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราจ่ายลงไปแล้วเนี่ยแต่ละวันเราจะจดทุกวัน
ค่ะ
ก็จะได้รู้ว่าเราวันนี้เราจ่ายอะไรไปบ้าง
ค่ะทีนี้ตรงนี้ในครอบครัวเราเนี่ยทำเห็นผลสำเร็จจริงนะคะ
เห็นผล
เราได้ถ่ายทอดหรือเผื่อแผ่ไปเพื่อนบ้านบ้างไหมคะลูกบ้านของเราเอง
ในส่วนของการขยายออกเนี่ย ก็ในหมู่3บ้านยางกลางของเราเนี่ยก็จะมี อาสาสมัครอยู่
อืม
11 ท่านโดยกัน
11
ก็จะมาพบเจอกันทุกๆเดือนแล้วก็เอาบัญชีครัวเรือนเนี่ย
อืม
ก็เดิมเนี่ย ก็ไม่ได้ตั้งใจทำกันทุกคนเพราะว่าเห็นว่า อาจจะไม่มีประโยชน์บ้างแต่เมื่อเรานำเสนอตรงนี้ให้ดูเนี่ยว่าเราสามารถที่จะบอกระยะเวลาได้ว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยเราจะใช้จ่ายอะไร
ค่ะ
ในช่วงระยะเวลานี้เราใช้จ่ายอะไรไปบ้างแล้วมันสามารถบอกถึงอาชีพการทำงานเราได้ว่า
ค่ะ
ในเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งแต่ละเดือนในระหว่างปีเนี่ยฝนจะตกช่วงฤดูไหนเดือนไหนมากอันนี้มันจะบอกเราได้เรื่องจากเราดูจาก ในแต่ละวันเนี่ยรายจ่ายสมมุติว่าซื้อน้ำมันเนี่ย
อืมใช้ทำอะไร
ซื้อน้ำมันไปทำอะไรในช่วงนี้แสดงว่ามีฝนตกหรือเราต้องให้นะ
มันเหมือนปฏิทินได้ด้วย
มันเป็นปฏิทินในการทำมาหากินได้ด้วย
ใช่
เพราะเราประกอบอาชีพเกษตรเราต้องอาศัยช่วงฤดูกาลที่เหมาะสมไม่งั้นเราจะเสียหายมากกว่าที่เราจะได้รับไปตรงนี้
ค่ะ อืม อันนี้ก็คือลูกบ้านก็ได้นำไปตอนนี้ก็คือเริ่มใช้ในหลาย
ก็เริ่มมีหลายๆคนที่ทำบัญชีครัวเรือน
ๆค่ะ
ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นอย่างตัวอย่างผักผลไม้อะไรที่เรามีปลูกกินเองได้เนี่ยเราก็จะปลูกเองเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะซื้อตามรถที่มาเร่ขายหน้าบ้าน
ไม่จำเป็น ค่ะ ได้ อืม
ก็เอาเงินไปให้เขา หลักๆก็คือต้องมีการพูดคุยบางคนทำไม่ได้ บางคนไม่เข้าใจเราก็ช่วยแนะนำคนไหนไม่เข้าใจเรื่องอะไรคนไหนเข้าใจแล้วคนไหนยังไม่เข้าใจเรื่องอะไรเราก็มานั่งคุยกันใน
ก็คือแลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกันบางคนว่าเขียนไม่ได้เราก็พยายามปรับรูปแบบให้ ง่ายขึ้น
ค่ะแล้วหลังจากที่เข้าร่วมทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยนะคะทั้งตัวพี่เองครอบครัวแล้วก็ลูกบ้านมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตยังไงบ้างคะ
ก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็คือ ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังขึ้นเพราะว่ามีหลักฐานยืนยันยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเราซื้อข้าวสารกินทั้งที่เราเป็นชาวไร่ชาวนาแต่เมื่อมาเห็นแล้วเนี่ย
อืม
ว่าข้าวสารเนี่ย เราใช้จ่ายไปเนี่ย2 เดือน3 เดือน 1,700
ค่ะ
แต่ถ้าเราประหยัดตรงนั้นได้เนี่ยเราทำนาแล้วเอาเก็บข้าวไปกินเองส่วนหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ก็จะลดรายจ่ายตรงนั้นได้เยอะ
อ๋อทำเองเลย
และอย่าง ทำเองตอนนี้ที่นี่จะเห็นได้ว่าในบัญชีครัวเรือนจะไม่มีรายจ่ายเรื่องข้าวสาร
มีค่าข้าว
แล้วผักสดพริกสด
ค่ะ
พริกแห้งมะเขือพวกนี้จะไม่มีในรายจ่าย
ผักสวนครัวต่าง
อันนี้เราก็จะปลูกมะนาวเนี่ยเราจะปลูกไว้กินเองไปทำเราก็ซื้ออย่างเดียว
ๆนั่นก็คือ รายได้เพิ่มขึ้นในขณะที่รายจ่ายลดลงนะคะมีเงินออมมากขึ้น
ลดลง มีเงินออม ใช่
โอเคแล้วก็เราสามารถใช้เงินออมไปทำประโยชน์
ก็ฝากกับกลุ่มออมทรัพย์
อืม
เอาตรงนั้นก็
เดี๋ยวรวยแล้ว <laughs> ฝากเนื้อฝากตัว
<laughs> อยากให้รวย
<laughs> โอเคเรามาดูที่บัญชีดีกว่าค่ะว่าในบัญชีที่พี่ทำเนี้ยมันต้องใช้อะไรบ้าง ลักษณะก็คือเป็นเหมือนปฏิทิน
ปฏิทินทุกวัน
ปฏิทินเลย อืม
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นการบันทึกรายจ่าย
รายจ่าย
อืม
มีตั้งแต่หมวด
มันแบบละเอียดมากเลยเนาะเล็กๆน้อยๆ
อุปโภคบริโภค ใช่ ใช่ครับ
อืม
อย่างหนึ่งที่เราทำเองไม่ได้คือพวกเนื้อสัตว์เนี่ยพวกเนื้อวัวเนื้ออะไรเนี่ยแต่ว่าปลาเนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงเองได้อย่างดูอันเนี้ย
ต้องซื้อ เลี้ยงเองด้วยเหรอคะ
ก็คือพริกแห้งพริกสดเนี่ยก็จะไม่มีในรายจ่าย
อืม
เพราะว่าเราปลูกไว้กินเอง
ตัวนี้คือเขามีมาให้
มีมาให้ครับมีมาให้
ใช่ไหมคะ อืมแล้วก็เป็นรายอันนี้รายจ่าย
อันนี้รายจ่ายอะไรรับก็จะดูด้านหน้า
ด้านหน้า ของแต่ละเดือนใช่ไหม
ก็อันเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นรายรับเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยจะไม่มีรายได้เป็นเดือนจะมีรายได้เป็นครั้งคราว
จากการขายผลิตผล
จากการขายพืชผลทางการเกษตรก็คือ4
ค่ะ
เดือนครั้ง1 ปีครั้งถ้าเป็นอ้อยเนี่ยก็1 ปีครั้ง ถ้าเป็นข้าวเนี่ยก็4
ค่ะ
เดือนครั้ง
อืมก็นี้ก็จะไปจ่ายที่เดือนเอ้ยรับที่เดือนที่ประจำปี
รับที่เดือนเดือนนั้นๆที่เราขายไป ก็เก็บพริกขายบ้างที่เหลือจากการกินแล้วเนี่ยก็เพื่อนบ้านมาแบ่งหลังจากเหลือที่จะแบ่งปันกันกินก็ขายไป อันนี้ก็จะเป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆ
อันนี้ได้กี่ปีแล้วคะพี่ที่ทำบัญชีตัวนี้มา
3-4 ปีแล้ว
3 ปี
เพราะว่าก่อนปตท.เข้ามาเนี่ยมีหน่วยงานหนึ่งที่ให้มาทำแต่ก็ทำแต่ว่าจะไม่ได้ละเอียดอย่างนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือรับซ้ายจ่ายขวาก็จะยากนิดนึง ถ้าคนเขียนหนังสือไม่คล่องก็จะทำลำบาก
อันนี้คือเขาแจกแจงให้ละเอียดทำ
ก็คืออันนี้มันเป็นผลพวงจากการพูดคุยว่า เหตุผลที่พวกเราไม่ทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยเพราะอะไรก็คือก็ได้ข้อสรุปแบบว่าเขียนหนังสือไม่ถูกบ้างตาไม่เห็นบ้างเราก็เลย พัฒนาเล่มบัญชีครัวเรือนเนี่ยให้มามีรายละเอียดให้ลง
ให้เขากรอกน้อยลง
ให้กรอกแต่ตัวเลขเพราะส่วนใหญ่คนจะเขียนได้ตัวเลข
สะดวก ค่ะ
เพราะว่าจะชำนาญเรื่องตัวเลข
อย่างนี้สรุปรายปีเห็นชัดไหมคะตัวเลขของ
เห็นชัด
รายรับรายจ่าย
ชัดมาก
ชัด
จะเห็นชัดมาก
ค่ะแล้วคิดว่าจะทำ ตลอดไป
ก็คนทำก็จะทำตลอด
ทำตลอดไปเพราะมันเห็น
ผมก็สนับสนุนตลอด
ค่ะ
ใช่
ค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณผู้ใหญ่นิพันธ์สวนดอกไม้มากนะคะแล้วก็คุณแม่บ้านด้วยที่มาให้ความรู้นะคะมาเป็นคนต้นแบบด้านบัญชีครัวเรือนกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคนในตำบลนี้เขารู้จักการบริหารจัดการที่ใช้หลักพอเพียงเป็นที่ตั้งรู้จักการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นทำให้คนในชุมชนอยู่กันอย่างมีความสุข และครั้งหน้าเราก็จะยังอยู่กันที่ตำบลศรีบัวทองนี้ค่ะเราไปดูกันว่าคนในชุมชนนี้เขาใช้ชีวิตแบบพอเพียงกันอย่างไรสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกับรายการ108พันไมล์สายใยสู่ชุมชนได้ใหม่ในครั้งหน้าเพียงพอเท่ากับพอเพียงสวัสดีค่ะ